แชมป์โลกชาวญี่ปุ่นครับท้าทางด้านของเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมมาชิงแชมป์โลก WMO ครับคุณผู้ชมครับ งานนี้มันติเป็นผันพือพี่น้องเฮ้ยจังหวะนี้ครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างนี่คือเขาคนนี้ครับแชมป์โลกชาวญี่ปุ่นซึ่งเป็นแชมป์ของสภา WMO นี่แหละครับเขาคือฮิโรโตะทากิซาวะนะครับ เอาละครับแชมป์เก่าของรุ่นนี้เลยนะครับ มาเจอกับทางด้านของเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันเมื่อวันที่ 28 นะครับเดือนกรกฎาคมครับปี 2024 หรือปี 2567 ครับ ที่รายการ Kick Insist 19 นะครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นครับนี้ครับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมหรือเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์หรือเพชรไทยแลนด์บิวเจซีหรือเพชรไทยแลนด์โรงเรียนนาดีวิทยาหรือเพชรไทยแลนด์ยอดมวยพลรัฐหรือเพชรไทยแลนด์หมูปิ้งอร่อยจุงเบยครับคุณผู้ชมครับโอ้นักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ดีกรีก็ขึ้นอยู่ให้แล้วนะครับดีกรีก็เป็นแชมป์ของสภามวยโลกมวยไทยครับแชมป์ IBF ครับแล้วก็แชมป์รายการ True for You นะครับนั่นคือทางของเพชรไทยแลนด์ครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV ครับนี่คือช่องพามวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ ในช่องทางของ YouTube อย่าลืมกด Subscribe ครับในช่องทาง Facebook กด Follow กดติดตามครับ แล้วก็ในช่องทางของ TikTok นะครับ อย่าลืมที่จะกดหัวใจด้วยนะครับกดหัวใจกดบันทึกกดแชร์เอาไว้ครับ เอามาแลกกันเลยว่าพี่น้องเออจังหวะนี้ครับ ว่ามันตีร้อยผันพื้นนี่แบบนี้ครับ นี่จัดขึ้นโดย Japanese Kickboxing Association นะครับ ก็คือชื่อสถาบันเป็นชื่อ Japanese Kickboxing ก็จริงแต่ว่าจัดมวยไทยด้วยนะได้ด้วยนะครับ นี่คือจัดขึ้นที่โคราคุเอ็นฮอลครับประเทศญี่ปุ่นครับ ทางด้านของนักชกญี่ปุ่นผู้นี้ครับ มีความได้เปรียบในเรื่องของส่วนสูงครับส่วนสูงกว่าเรานะครับฮิโรโตะนะครับ ทากิซาวะ เพชรไทยแลนด์นี่ เล็กกว่าสั้นกว่านะครับ แต่ว่า จะดูว่ามีผลหรือเปล่านะครับส่วนสูงจะมีผลในแนวตั้งหรือเปล่านะครับ นี่ครับโอ้ขนาดตัวนี้ต่างกันชัดเจนครับ แม่ โอ้ต่างกันนี่ผมว่าไม่ต่ำกว่า15เซนติเมตรครับ มาแลกกันเลยว่าพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้ครับมาเป็นกำลังใจครับ ชิงแชมป์โลก WMO นะครับ WMO ก็คือ World Muay Thai Organization นะครับ ถีบเขี่ยขาหน้าไปก่อนครับเพชรไทยแลนด์ครับ ถีบไว้ครับสกัดจังหวะนะครับ แขมเดินเข้ามาครับ เพชรไทยแลนด์นี่ปกติเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องสาดแข้งแรงขวางนายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีนะครับ แต่มาดูว่าจะใช้ในไฟนี้หรือเปล่าครับถีบยันไว้ก่อนครับสกัดจังหวะครับจุกจิกนะครับ จุกจิกกวนใจไปก่อนในจังหวะนี้ ทำให้คู่ต่อสู้ไม่มีสมาธิครับแข้งขวาครับเตะเข้าไปครับ เขี่ยขาหน้าครับถีบยันขาหน้าไว้ก่อนครับทางด้านของเพชรไทยแลนด์ครับ ฮิโรโตะต้องดูว่าจะทำอย่างไรแข้งซ้ายมาครับฮิโรโตะครับ มวย5ยกนะครับเพราะว่าชิงแชมป์นะครับมวย5ยก3นาทีครับแข่งมาแข่งคืนครับแหม เตะเข้าไปร้อยครับร้อยครับผมจังหวะนี้ ถีบซ้ายหน้าครับเพชรไทยแลนด์ ถีบขึ้นมาครับแต่ปัดทิ้งไว้ได้ครับปัดทิ้งออกไปครับ เหยียบซ้ายครับทางของฮิโรโตะ ถีบซ้ายมาครับฮิโรโตะครับ เคลียร์กันไปก่อนนะครับเคลียร์เล่นนะครับแหม มีผู้ชมชาวญี่ปุ่นมาดูกันเยอะเลยครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับ Kick Insist ถีบเคลียร์ขาครับเพชรไทยแลนด์ครับ จังหวะนี้ ถีบครับแหมมัวแต่ถีบกันอยู่นะฮะ ยังไม่เอาจริงเอาจังครับทางด้านของฮิโรโตะ ก็น่าจะชกมวยไทยมาเยอะครับจนเรียนรู้นะครับว่ายกแรกไม่จำเป็นต้องใส่เต็มนะครับ แต่อยู่ที่สไตล์นะครับถ้าเป็นมวยบูมวยดุดันนี่ ยกแรกนี้ก็ใส่กันเลยก็มีครับ แล้วแต่ครับถ้าเป็นมวยบูมวยลุยเลยแบบนี้เขาจะ บุกอะไรตั้งแต่ยกแรกเลยครับ อันนี้ออกแนวเชิงฝีมือครับ เชิงฝีมือ ชิงลักชิงเลี่ยมครับอย่างวันนี้ เชิงฝีมือชิงหลักชิงเหลี่ยมครับทีบซ้ายครับ แหม ดูถ้าจะเป็นยกแรกที่จะไม่มีอะไรมากครับ ยังไม่ได้ใส่กันเต็มที่เท่าไหร่ครับ ออกแข้งขวาครับด้านของฮิโรโตะ ขวาสัดคืนครับ เพชรไทยแลนด์ ถีบซ้ายผมจังหวะนี้ซ้ายมาครับ ถีบซ้ายขวาไม่โดนครับโอ้น่าเอานี่ครับมีโต้มีตอบนะครับ ตะกี้เกือบโดนลงโทษครับด้านของเพชรไทยแลนด์นะครับ เก็บนั้นเข้าหาครับ15วิสุดท้ายครับ จังหวะนี้ เดินหลบออกมาก่อนครับด้านของฮิโรโตะถีบซ้ายหน้าครับฮิโรโตะ double แข้งขวาครับเพชรไทยแลนด์แข้งซ้ายเพชรไทยแลนด์ครับเอายันไว้ อย่างมาครับแข้งขวาครับจังหวะนี้ ซ้ายแต่พับในครับแล้วหมดยกที่หนึ่งครับแม่นยกที่หนึ่งครับ แล้วก็รายการนี้ก็มี ring girl ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับดูครับแหม่ ช็อตเด็ดช็อตสำคัญครับไม่เปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่า ring girl นี่แหละครับ มาในชุด racing ครับชุด racing ชุดถือป้ายแบบ racing ในดูพิธีกรผู้บรรยายครับโอ้โห ถือกับเรียกว่า กลุ่มกริ่มนะครับ นานๆจะได้เห็นอะไรแบบนี้ครับสดชื่นแจ่มใสและมีพลังครับคุณผู้ชมครับ เราข้ามหน้าภูมิใจนะมาดูน้องดีกว่าครับ นี่ครับ มาในชุดแบบ Racing Girl นะครับชุดที่ สาวถือป้ายในการแข่งขันของรถแข่งนะครับ โบกไม้โบกมือครับ ส่งหัวใจครับ ไม่ต้องไปไหนให้อยู่แต่ตรงนี้นะ จังหวะนี้ เดินนานครับเดินนาน เดินนานๆคนสวยต้องเดินนานๆครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับในช่องพากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอานั่น พี่เลี้ยงของเพชรไทยแลนด์คือออโต้นอนาคสินนะครับ ผมพากย์มวย พากย์น้องเขาจนจำได้เลยครับว่าออโต้นอนาคสินอยู่ตรงนั้นนะครับ นะเอาดีๆเอาดีๆ อย่าเล่าๆนะน้องบ้าอย่าเล่าเตะเข้าไปเตะชัดเข้าไปเลยเข้าให้มันถึงตัวเข้าไปติดนี่จังหวะนี้ นี่พี่เลี้ยงไม่ได้พูดนะผมเดาไปงั้นแหละครับ โอ้อยู่นานครับ อยู่นานครับ bye bye ครับ bye bye อยู่นานครับนะสาวถือป้ายของรายการนี้ครับเดินกันนานเชียวครับ ไม่เหมือนรายการอื่นนะรายการอื่นขึ้นแป๊บเดียวแล้วลงเลยครับ แหมรีบมารีบไปครับอ่ะ และก็ต่อครับผู้ชมปรบไม้ปรบมือครับ คนดูเขาเยอะดีนะครับคนดูมวยไทยที่ญี่ปุ่นนะครับ มาแล้วก็ต่อจังหวะนี้พี่น้องเฮ้อนะ เป็นการแสดงถึงที่เรียกว่า ประเทศญี่ปุ่นนี่ยอมรับในมวยไทยกันมากมายครับ ก็เราก็ได้เห็นกันอยู่แล้วครับว่ามีนักมวยไทยชาวญี่ปุ่นมาสร้างชื่อในรายการใหญ่ๆที่ประเทศไทยเยอะแยะครับไม่ว่าจะเป็นสร้างชื่อในรายการ RWS หรือมาสร้างชื่อในรายการของวันครับ เอาละครับทีบซ้ายครับซ้ายมาแบบ ก็มาดูมวยญี่ปุ่นครับได้รู้เขารู้เรานะครับ รบร้อยครั้งชนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับจังหวะนี้ครับ อย่าเดินเข้าว่าครับเดินมาแค่ๆเลยน้องเป้า มาแค่ๆเลยจะได้เซยกันโดนนะแค่ๆอีกครับใกล้ๆอีกครับแค่ๆ จะได้เซยกันโดนครับทีบซ้ายครับ ทีบซ้ายยันไว้ก่อนครับเพชรไทยแลนด์อ้าวแข้งซ้ายมาครับทางด้านของ นักชกชาวญี่ปุ่นครับ จังหวะนี้ ฮิโรโตะนะครับ แข้งขวาครับเพชรไทยแลนด์ครับ ทีบซ้ายครับเพชรไทยแลนด์ แข้งมาแข้งคืนครับก็สาดแข้งกันไปอยู่นะครับ อาวุธวิสัยไกลนะครับยังไม่มีใครเอาจริงเอาอย่างเทพซ้ายเทพเข้าไป นะ จังหวะนี้ซ้ายยันไปก้อนครับ วาพลือกับแต่นันคอง แม่ ฮิโรโตะ เย็บซ้ายฮิโรโตะ ฮิโรโตะไม่ทำนะฮิโรโตะไม่เอาระวังครับแหม่เกือบได้ยักหงายครับฮิโรโตะ เจอเตะพับในจากทางด้านของเพชรไทยแลนด์ครับ เรียกว่าอย่าเล้าๆนะครับเล้าๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับอย่าเล้าๆนะน้องเบ้า เล้าๆหลอมยาวทั้งยืนแล่นะ ขยับเดินมาครับจังหวะนี้ ออกแข้งซ้ายครับฮิโรโตะ เข้าไปครับเพชรไทยแลนด์จะเข้าไปใกล้ๆเพชรไทยแลนด์เข้าไปฮิโรโตะยังไงครับตีเขาชวนทะเลาวงในครับเอาสับศอกขวาศอกซ้ายครับโอ้เริ่มมีศอกครับอ้าว อาศัยจังหวะไม่ได้ตั้งตัวนะครับ โอ้ใช้ศอกเลยครับด้านของเพชรไทยแลนด์ ถีบไปก่อนครับจังหวะนี้ พอได้ทำให้ทางด้านของฮิโรโตะได้คิดหนักแล้วครับว่า เพชรไทยแลนด์นี่มีอาวุธที่มากกว่าที่จะเป็นวงนอกนะครับ วงในนี้ได้ด้วยอย่างแน่นอนครับแข้งขวาครับ ฮิโรโตะ จะบอกว่าเพชรไทยแลนด์ก็โฉฉาไม่ได้ครับอย่าโฉอย่าฉานะครับ อย่าโฉอย่าชานะน้องบ้าวนะอย่าโฉฉาคืออย่าโชงช้างอย่าฉาบฉวยครับแข้งขวาครับทีบซ้ายครับเพชรไทยแลนด์จังหวะนี้ ฮิโรโตะวาพลือแข้งซ้ายชัดเข้ามา ชัดมาเปรี้ยวไปก้อนนั่น เดินเข้าห้านะเข้าห้ามาแค่เลยตา เข้ามาใกล้ๆกันเองนะครับ แข้งขวาครับท่านของ ฮิโรโตะ เพชรไทยแลนด์ว่าพลือครับเพชรไทยแลนด์ เพชรไทยแลนด์จะขยับเดินเข้าหาครับทีบขวาครับเพชรไทยแลนด์ครับ ขยับเดินมาว่าอย่างไรครับฮิโรโตะ ฮิโรโตะก็แม่ยังไม่ทำอะไรครับ ไม่รู้ว่าหมดยกที่2ครับไม่ยกที่2แล้วจะยามใจไปหรือเปล่าไม่ทราบได้ครับ มาดูสาวถือป้ายกันต่อครับ นะครับยก3ครับเขา มีสเต็ปของเขานะครับ ขอบคุณตากล้องที่ไม่ตัดภาพไปไหนนะครับ พอให้ได้แลให้ได้ชมกันเต็มๆครับจังหวะนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ โบกไม้โบกมือครับส่งจูบนะครับ รายการ Kick Insist 19 นะครับ อันนี้ไม่รู้จะต้องไปไหนนี่อยู่กันแต่ตรงนี้ครับนี่ผู้ชมก็โบกมือเล่นด้วยนะครับโอ้ โบกแล้วโบกอีกนะครับ เนี่ยมาตามแลกกันต่อพี่น้องเฮ้ยจังหวะนี้ครับ ตามแลตามดูกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร ใครอยากข้ามก่อนได้เลยนะครับใครอยากข้ามกดข้ามก่อนได้เลยแต่ผมยังไม่ข้ามนะครับ ใช้เวลาตรงนี้ให้เต็มที่ครับคุณผู้ชมครับ เขาอยู่ อย่างที่บอกครับว่า ring girl ของรายการนี้อยู่เต็มเวลาครับ อยู่เต็มเวลานะครับ สาวถือป้ายรายการนี้อยู่เต็มเวลาครับ เพราะฉะนั้นก็ดูกันแบบเต็มๆนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่ มาดูกันต่อครับผมจังหวะนี้ แล้วก็ต้องผู้ชมเฮ้อนะพื้นเปียกไปหมดแล้วนี่เขาไม่มีถาดรองเหรอฮะ เขาไม่มีถาดรองน้ำนะครับ มาดูกันต่อครับจังหวะนี้ เดินเข้ามาพี่น้องมาแข้งซ้ายเตะมาครับ ขวาไม่โดนโอ้เสียหลักครับโอ้เสียหลักครับเสียหลักลงไปนั่งเครงเลยครับแต่ของเพชรไทยแลนด์เสียหลักลงไปนั่งเครงเลยหมดแต่เดียวนะ เดินเข้ามาแข้งซ้ายชัดมาแข้งขวาคืนไป ว่าชัดก็ที่ลำตัวนั่นเพชรไทยแลนด์จังหวะนี้ ยับเดินห้าเทปซ้ายมาครับด้านของ ฮิโรโตะ แข้งมาครับจังหวะนี้แข้งซ้ายชัดเข้าไป ขวาครับขวาจะเตะขาเตะขายักง่ายจนได้ครับยักง่ายภายหลังจน เครงบนพื้นเลยครับทางด้านของเพชรไทยแลนด์ครับ ออกแข้งขวาครับเพชรไทยแลนด์ครับอย่างที่บอกเขาว่ายาเล้าๆครับเพชรไทยแลนด์ครับเล้าๆล้มยาวทั้งยืนครับ กรรมการบอกเข้ามาแค่ ฮิตเลยนะแค่ฮิตจะได้สะกิดกันโดนครับ เดินเข้าหาครับถีบซ้ายครับฮิโรโตะ แข้งซ้ายไม่ถึงเจอแข้งซ้ายลงโทษขึ้นไปครับแข้งขวาครับ เพชรไทยแลนด์นี่เสียเปรียบส่วนสูงครับเพราะฉะนั้นเพชรไทยแลนด์ต้องเข้าไปชิดกว่านี้ครับแข้งซ้ายครับเพชรไทยแลนด์ ฮิโรโตะว่าเพลครับ พอได้รอยพอได้ลุ้นแล้วครับ ถีบซ้ายมาครับ แข้งซ้ายสูงไปหน่อยครับเข้ามาครับเข่าซ้ายครับทางของเพชรไทยแลนด์ครับ จังหวะนี้ตีเข่าเข้าไปครับ กดเอาไว้ครับกดแบบนี้กรรมการแยกออกมาแยกออกมา เอาละครับแหม่ สูงยาวกว่ากันชัดเจนครับ ถีบซ้ายครับทางของฮิโรโตะ เพชรไทยแลนด์ขยับดึงเข้าหาครับ ไม่หวั่นไม่กลัวครับผมจังหวะนี้ ออกแข้งซ้ายครับ ฮิโรโตะเพชรไทยแลนด์เข้าไปครับเข่าซ้ายขวางหน้าหักคอยเทงครับหักคอยเทงอาทีเข่าขวาจังหวะนี้จะหมุนออกมาตีเข่าขวาครับตีขวามาตีซ้ายคืนตีขวาโต้ตีซ้ายตีเข้าไปครับแม่จะเคลียร์ลงเคลียร์ไม่ลงครับเคลียร์ก็ไม่ลงนะบดเนี้ย ข้างล่างนี้น่าจะนักมวยไทยครับพี่เลี้ยงของทางด้านฮิโรโตะนะครับ คนหนึ่งผมคุ้นหน้าเหมือนผมเคย พากมวยแกอยู่ แข้งขวามาแข้งขวาไปครับ จังหวะนี้ครับยืนคุมเชิงอยู่นะครับกันไว้ที่มุมไม่ให้ออกจากมุมครับ แม่กรรมการบอกเข้ามาแค่ฮิตตรงเบ้าแค่ฮิตตา ไอ้ยา อย่าจ้องกันเหมือนปลากัดนั่นเหมือนจ้องเดียวทองมันปลากัดเลยจังหวะนี้เข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายครับโอ้เพชรไทยแลนด์ครับขวางหน้าหักคอยเท่งเข่าซ้ายใส่หน้ากดลงมาเข่าซ้ายโอติดเขาเอากรรมการแยกก้อนแยกก้อนเอาเบ้าแยกก้อน แยกก้อนจังหวะนี้ แยกมาตาไอ้ยาแยกมาตาแยกตาไอ้ยาโอ้แยกยากยากแยกครับ เขียบเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายไม่โดนครับฮิโรโตะ ออกแข้งขวาเพชรไทยแลนด์ไม่ถึงเหมือนกันนะครับ แคปเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ซ้ายครับท่านขอฮิโรโตะเข่าซ้ายเพชรไทยแลนด์ครับตีเข่าขวาเพชรไทยแลนด์ จะเคลียร์ขาตีเข่าขวาแล้วจะพาเทโอติดเชือกเอาคอติดเชือกครับโอ้เอาล็อกเชือกไว้เลยครับเอาแกะกรรมการแกะไม่ออกครับแกะแน่นครับโอ้ รักมากยากแยกนะ หมดยกพอดีครับเม็ดยกพอดีนะ กอดขาเชือกเลยครับมาทีเดียว ring girl ถือป้ายกันต่อนะครับเดี๋ยวโค้ชผมขออนุญาตหยิบน้ำดื่มนะฮะ พอดีโชว์แต่หน้า ผู้บรรยายเลยข้ามนะ <laughs> เอาละครับสไตล์นี้ครับนี่สไตล์โค้ชเชครับเรา พากกันแบบนี้แล้วครับก็คือเหมือนกับให้อารมณ์ประมาณว่าพากรายการสดนะครับแต่รายการมันไม่สดหรอกครับแต่ว่าพากเหมือนพากสดนะครับ สคริปต์ไม่มีครับ สคริปต์ไม่มีวลีไม่ต้องครับ คิดอะไรได้ก็พูดออกไปครับ นี่ครับโบกไม้โบกมือครับโบกมือ bye bye ครับ แสดงว่าเขามีกันแค่2คนนี้นะไม่เปลี่ยนคนเลยนะครับ นึกว่าจะมีคนอื่นบ้างนะครับสลับขึ้นมานะครับ แหม แต่ว่า ring girl สวยๆนี่ไปอยู่รายการ Shoot Boxing หมดนะฮะ Shoot Boxing The Battle of Muay Thai รายการ Crush รายการ K1 นะครับ ไปอยู่รายการนู้นหมดเลยฮะ มาเลยกันต่อพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้มาดูกันต่อครับ เคปเดินเข้าหาครับเพชรไทยแลนด์ครับอ้าวทีบสกัดไว้ได้กับแข้งขวาเพชรไทยแลนด์สาดไป แคปเดินเข้าหาเดินเข้าไปแค่เลย แค่เลยเดินออกมาเอาศอกขวาครับ จังหวะนี้ตีเข่าซ้ายครับเข่าขวาขึ้นมาครับเข่าซ้ายครับเข่าขวาตีโต้ครับโอ้วงในครับชวนทะลุวงในครับจังหวะนี้ดันเข้าเชือกครับดันเข้าเชือกดันเข้าเชือกขึ้นมาครับตีเข่าขวาแล้วโหนเป็นสไปเดอร์แมนครับ กรรมการนอนแยงมานอนบ้าแยงมา แยงมาเลย แยงมาว่ากระครับเดินเข้ามาเดินไปแค่ฮิตนะ แค่ฮิตจะได้สกิดกันโดนนะเข้าไปแค่ฮิตจะได้สกิดกันโดนนะครับ เข้าไปใกล้ๆหน่อยครับตอนเขามุมครับจังหวะนี้ครับเข้ามาครับวงในครับขวางหน้าหักคอยเท่งครับหักคอเท่งโอ้ยคอเกือบหักครับจังหวะนี้เอา ต่างคนต่างทำอะไรไม่ได้นะครับ แม่ เข็บเดินเข้าหาครับ สัดแข้งซ้ายมาก่อนครับทางด้านของ โอ้ฮิโรโตะ เพชรไทยแลนด์เดินเข้าหาครับเข้าไปครับเข่าซ้ายเพชรไทยแลนด์เข่าขวาเพชรไทยแลนด์จับลงมาครับเข่าซ้ายเพชรไทยแลนด์ครับตีเข่าขวาเพชรไทยแลนด์ตีเข่าซ้ายเพชรไทยแลนด์เข่าขวาขึ้นมาครับ แหมกรรมการบอกแยกก้อนออกมาแยกก้อนแยกก้อน แยกก่อนแล้วครับจังหวะนี้ เอาเพชรไทยแลนด์เลือดออกจมูกครับ เลือดออกรูจมูกนะครับ โอ้ ไหลโครกโชกเลือดเปื้อนโลหิตครับ โอ้ไหลโคกโชกเลือดเปื้อนโลหิตเลยครับผมจังหวะนี้ครับเข่าขวาครับ ฮิโรโตะหมุนมาเพชรไทยแลนด์จับหมุนมาตีเข่าซ้ายเพชรไทยแลนด์ตีเข่าซ้ายเพชรไทยแลนด์ครับ โอ้ไม่รู้ไปโดนดอกไหนครับ ไม่รู้ไปโดนดอกไหนไม่รู้จังหวะที่หัวเบียดเบียดกันหรือเปล่านะครับโอ้ เลือดไหลเป็นสายโลหิตเลยครับ จังหวะนี้ แคปเดินเข้าหาครับผมจังหวะนี้ เดินเข้าหาครับเดินเข้าประชิดให้ติดตัวครับ เดินเบียดให้เดินเฉียดเข้าไปครับหมัดขวาครับเจอเข่าซ้ายเข้ามาล็อกวงในครับแม่เจอรวบหลังนะฮะตีเข่าขวาตีมาตีคืนครับ โดนรวบแบบนี้ก็จะตียากหน่อยครับเพราะว่าคู่ชกพยายามจะลดพื้นที่ระหว่างตัวนะครับให้เราตีเขาได้ยากขึ้นนะครับ เอาเดินเข้าหาครับเพชรไทยแลนด์ครับเพชรไทยแลนด์ต้องหายใจทางปากแล้วนะครับเพราะว่า จมูกมีปัญหานะครับ หายใจลำบากนะครับถ้า จมูกมีปัญหาแล้วเลือดไหลออกจมูกนะครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ เข่าซ้ายครับเข่าขวาแล้วกำแพงขาไว้ครับกำแพงขาไม่อยู่ครับเกี่ยวไว้ก่อนครับ เกี่ยวแบบนี้ก็แย้งมาหน่อยน้องบ้าแย้งมาแล้วแยกมาตาไอ้ยาแยกออกมาแยกมาโอ้ดึงเวลาแล้วไอ้ยาโอ้กว่าจะแยกออกเสียเวลาเอายังไม่ออกครับ ยังไม่เอายาวออกมาตาโอ้การเก่งรุดการเก่งรุดเดี๋ยวไข่หลอเดี๋ยวไข่หลอเดี๋ยวไข่ล่อนะครับแหมจังหวะนี้ แข้งขวาครับฮิโรโตะ เดินขวาเพชรไทยแลนด์แข้งขวาฮิโรโตะเพชรไทยแลนด์เข้าไปครับเจ้านี้จับกดไว้ก่อนครับ เจอขวางหน้าหักคอยเท่งครับตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายครับโอ้โห กรรมการแยกออกมาแล้วมาแยกมาก่อนหมดยกพอดีครับไม่ดอกที่เซ่พอดีครับ โอ้โห ring girl มาถือป้าย last round นะครับตอนแรกผมว่าจะข้าม ring girl นะฮะ กำลังคิดอยู่ครับจะข้ามดีหรือเปล่าเพราะว่าหน้าเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนคนใหม่มั่งฮะไม่มีคนใหม่นะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าจะเป็นพันพรือพี่น้องเฮ้อนะ ดูกันต่อว่ามันจะเป็นพันพรือนะครับ โบกไม้โบกมือครับ อย่างไรครับอย่างไร ต้องดูครับว่าในยกสุดท้ายจะเป็นยังไงครับตอนนี้ครับที่ทางด้านของเพชรไทยแลนด์มีตำหนิแล้วนะครับก็คือที่จมูกนะครับ โดนเข้าไปไม่รู้จังหวะไหนนะฮะ เลือดไหลออกเลยครับแหม ก็ต้องดูว่าในยกสุดท้ายครับ จะเป็นอย่างไรจะเป็นพันธุ์พืชพี่น้องเฮ้ยในยกสุดท้ายมาที่เป็นพันธุ์พืชในเพชรไทยแลนด์มูกเลือดออกไปแล้วมันเลือดไหลออกมาแล้วครับผมจังหวะนี้ ก็ตีหายใจลำบากนิดนึงครับ หายใจลำบากนิดนึง นะ หายใจลำบากนิดหน่อยนะครับแบบนี้ครับ มาดูกันต่อดีกว่าครับ เอาครับยกสุดท้ายครับขอบคุณครับ มาลุยกันครับนี่ครับ แหม นี่แฟนคลับของทางด้านฮิโรโตะนะครับ ปรบมือส่งเสียงเชียร์เป็นกำลังใจนะครับ มาดูกันต่อครับ แต่นวมครับขยับเดินเข้าหา จังหวะนี้มาแค่ฮิตน้องเบ้าจบสุดท้ายแล้วแค่เลยตา ออกแข้งซ้ายครับท่านของฮิโรโตะแข้งขวาครับซ้ายขึ้นมาครับเพชรไทยแลนด์ ขยับเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ว่าพลือครับ จะเขี่ยขาแข้งขวามาจับขาไว้ได้จับขาไว้ได้หวดแข้งขวาไปครับ โอ้ ยกแขนชูแขนเลยครับท่านของเพชรไทยแลนด์ แข้งซ้ายครับ ฮิโรโตะ แข้งขวาเพชรไทยแลนด์ครับซ้ายขึ้นมาครับฮิโรโตะจังหวะนี้อ๋อไม่พลือครับไม่พลือ ไม่พลือก็ลุยกันต่อครับสับศอกไม่โดนเจอแข้งซ้ายไปครับโอ้โห เขียบเดินมาครับผมจังหวะนี้ ออกขวาครับท่านของ ฮิโรโตะ เพชรไทยแลนด์ปักหลักไปอยู่ครับซ้ายไม่ถึงครับฮิโรโตะ ออกแข้งขวาครับฮิโรโตะครับ เพชรไทยแลนด์ว่าเพลือครับเพชรไทยแลนด์ ซ้ายไม่ถึงครับฮิโรโตะไกลไปหน่อยขวาครับกับเพชรไทยแลนด์ครับ เก็บเดินเข้าหาผมจังหวะนี้ อ๋ออย่างไรนะครับแม่ยัง แข้งขวาครับท่านของเพชรไทยแลนด์ครับ ดูจะเกร็งๆกันไปหน่อยครับอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นไฟชิงแชมป์ด้วยนะครับก็เลยแหมออกอาวุธไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ถ้าเกิดว่าไฟนี้อาจจะดูไม่สนุกนะครับ ไม่ดูเดือดครับอ้าวทีมยักษ์หงายลงไปนั่งเครงครับ แต่อย่างที่บอกครับเราคนดูมวยเราต้องดูมวยให้หลากหลายครับ เราต้องดูได้ทั้งมวย บูมวยน็อกหรือว่ามวยฝีมือที่จบที่เก็บใบคะแนนนะครับมันต้องดูให้ครบเครื่องครับ ถึงจะเรียกว่าดูมวยเป็นนะครับ คนเพราะว่ารุ่นเดี๋ยวนี้มีแต่ที่ดูแต่มวยบูมวย ศาสตร์กันให้จบนะครับ เวลาเจอมวยฝีมือเข้ามานี่แล้วมวยฝีมือชนะนี่ก็ บางทีก็มีดราม่ากันไปครับว่าชนะได้อย่างไรครับ มันก็ต้องดูแบบนี้ครับดูให้มันหลากหลายครับ คู่นี้ผู้ชมคิดว่าไปทางไหนครับ คู่นี้ผู้ชมคิดว่าไปทางไหนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ไปทางแดงฮิโรโตะหรือไปทางน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ครับ แข้งขวามาครับจังหวะนี้ แข้งขวาสาดมาบล็อกไว้ได้ครับ แข้งขวาไปครับ ทีบซ้ายครับเพชรไทยแลนด์ครับ ฮิโรโตะออกขวาสาดมาก่อนครับ เพชรไทยแลนด์ก็รู้สึกว่าจะมั่นใจนะครับมั่นใจในผลนะครับ แข้งซ้ายครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเดินเข้ามาครับ ออกแข้งขวาครับ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับแล้วมั่นใจทั้งคู่นะครับ แต่จริงๆก็ดูสูสีนะฮะ ก็ดูสูสีอยู่นะครับ อยู่ที่กรรมการแล้วครับว่า จะออกหน้าไหนนะครับ หน้าอินหรือหน้าพรหมครับ กรรมการไปคะแนนครับ เนี่ยถ้าทางดีใจฮิโรโตะนี่ <laughs> ซึมซับเมืองมวยไทยเข้าไปแท้ๆเลยนะฮะ วิ่งซอยเท้ายิกๆนะฮะนะ โอ้เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับคุณผู้ชมครับ แม้ต่างคนต่างก็มั่นใจในตัวเองนะครับ ได้ลุ้นแล้วครับใช่ครับผม พี่เลี้ยงฮิโรโตะเป็นมวยไทยนักมวยไทยที่ผมเคยเอาคลิปมาพากย์นะครับ แหมลืมชื่อนะครับ แต่ของน้องออโต้นี่พากย์บ่อยครับจำได้ครับ ดูนะครับ ผลการ ชูมือครับแชมป์โลก WMO ครับเอาคะแนนแรกไปที่เพชรไทยแลนด์ชัวร์ครับ คะแนนแรกไปที่เพชรไทยแลนด์ครับ ถ้าคะแนนที่2ไปที่เพชรไทยแลนด์อีกก็คือเรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วก็คะแนนที่2ไปที่เพชรไทยแลนด์ครับเรียบร้อยครับนะครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับถ้าคะแนนไปที่เพชรไทยแลนด์ครับ อ้าว มีคะแนนไปที่ฮิโรโตะด้วยนะครับ อันนี้ประกาศมากกว่า3คนนะฮะ แล้วก็เป็นเพชรไทยแลนด์นะครับ ชนะไม่เอกฉันท์นะครับ ชนะไม่เอกฉันท์นะครับ ได้แชมป์ไปครับแชมป์ WMO ครับ ฮิโรโตะเซ็งเลยครับเสียแชมป์ครับฮิโรโตะครับแฟนมวยลุกขึ้นเลยครับ โอ้แฟนมวยลุกขึ้นออกไปเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเล่นไว้เยอะหรือเปล่านะครับ โอ้ ผู้ชมคิดยังไงครับผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับ เห็นด้วยกับการตัดสินของกรรมการหรือเปล่านะครับอย่างที่บอกครับว่ามองยังไงก็ได้มองให้เหมือนกรรมการครับ ก็มาดูครับ วินาทีการคาดเข็มขัดแชมป์ครับวินาทีสำคัญนะครับ ของน้องเพชรไทยแลนด์นะครับ ใครจะกลับก่อนกลับก่อนได้เลยครับผมอยู่ก่อนนะครับ ถ้ากลับก่อนก่อนกลับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ พากย์มวยไทยที่สอดแทรกภาษาใต้ครับเอกลักษณ์ช่องนี้ Coach Cheir TV นะครับ ในช่องทางของ YouTube กด Subscribe ครับในช่องทางของ Facebook กด Follow กดติดตามครับในช่องทางของ TikTok กดติดตามกดหัวใจกันด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยครับนี่ครับ เข็มขัดแชมป์ครับโลก WMO ครับให้กับท่านของเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมนะครับ หรือเพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ